มาดูในส่วนของสีสันแฟชั่นมลายูชายแดนใต้สู่สากลกันบ้างนะคะ เทศบาลนครยะลาค่ะได้จัดเดินแบบแฟชั่นโชว์ 130 ชุด ตระการตายกระดับยะลาศูนย์กลางแฟชั่นเครื่องแต่งกาย สร้างแบรนด์สู่สากลค่ะ ในช่วงค่ำของวันนี้นะคะ ที่พิพิธภัณฑ์เมืองยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเทศบาลนครยะลาได้จัดกิจกรรมเดินแฟชั่นโชว์ปากายันมาลายูครั้งที่ 2 เพื่อยกระดับการพัฒนาส่งเสริมช่องทางการตลาดและการอนุรักษ์ผ้าไทย และผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดยะลา โดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้ประกอบการร้านออกแบบลวดลายผ้าและเครื่องแต่งกายในพื้นที่เข้าร่วมอย่างคับคั่งค่ะ
ภายในงานนะคะแบ่งออกเป็น 2 กิจกรรมค่ะ คือการประกวดออกแบบลายผ้าและเครื่องแต่งกาย และได้นำเครื่องแต่งกายที่ชนะการประกวดแต่ละประเภทขึ้นเดินแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้ด้วย ส่วนกิจกรรมที่ 2 ค่ะ คือการเดินแฟชั่นโชว์ปากายันมาลายู เป็นการนำผ้ามาลายู ผ้าร่วมสมัย ผ้าลายท้องถิ่น และผ้าลายพระราชทาน ที่ได้จัดการประกวดออกแบบลายผ้า และเครื่องแต่งกายและแต่ละประเภท ทั้งชุดลำลองหรือชุดประจำวัน ชุดราตรี และชุดแต่งงานรวม 130 ชุด แบ่งเป็นชุดที่ตัดเย็บจากดีไซเนอร์ประเทศไทย 20 ชุด ชุดที่ตัดเย็บจากดีไซเนอร์ประเทศมาเลเซีย 20 ชุด ชุดที่ตัดเย็บจากดีไซเนอร์ประเทศอินโดนีเซีย 20 ชุด ชุดจากเฮาส์แบรนด์ในจังหวัดยะลา 50 ชุด และชุดจากดีไซเนอร์ที่เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดเครื่องแต่งกาย 20 ชุด อวดโฉมความงามตามอัตลักษณ์ผ้าถิ่นมาลายู ด้วยนางแบบอินเตอร์ 12 คน และนางแบบในแบบท้องถิ่นรวม 32 คน โดยได้รับการร่วมมือจากสถาบันแฟชั่นบางกอก FA ซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมชมเป็นอย่างมาก
นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลากล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้น เพื่อให้เด็กและเยาวชนและประชาชนได้ร่วมกันอนุรักษ์ผ้าพื้นเมืองลายท้องถิ่นมาลายู ผ้าพื้นเมืองลายพระราชทาน และผ้าพื้นเมืองประจำถิ่น อีกทั้งยังทำให้ประชาชนมีเวทีแสดงถึงความสามารถด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายประจำถิ่น จนสามารถนำความรู้ที่ได้รับทางวัฒนธรรมท้องถิ่นสร้างคุณค่าเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจสู่ตลาดในประเทศจนถึงระดับภูมิภาคอาเซียนสู่สากลอีกด้วยค่ะ